สวัสดียามเย็นนะครับ เรามาถึงเย็นเลยวันนี้นะครับผม ก็วันนี้เตรียม
ถ้าตัวไหนรอดปลาก็เพาะพันธุ์ได้
พันธุ์กุ้ง ลูกกุ้งแม่น้ำหรือว่าเรียกกันว่ากุ้งก้ามกรามนั่นเองนะครับ นี่ครับผม ตัวใช้ได้เลยนะ โอ้ตัวใช้ได้เลย ใช้ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยในบ่อ กุ้งก้ามกราม ก็เลี้ยงปลาด้วยเลี้ยงกุ้งด้วยลองดู สัก200ตัวนะครับ ไซส์กำลัง อนุบาล แต่บางตัวก็ดูใหญ่เหมือนกันนะนี่ตัวผู้
ปลากินด้วยก็ได้
นี่ตัวใหญ่
ถ้าตัวไหนเล็กหน่อยก็ ทำปลาไป ดูปลาไป
แต่ตัวใหญ่ก็เยอะอยู่นะทำมาเล่นไป ลูกกุ้งก้ามกรามนะครับ
นี่คงจะหนีปลาพ้นอยู่หรอกมั้ง
ตัวใหญ่อยู่ ปลามันก็ไม่อดไม่อยากแล้วก็มีอาหารให้มันกินอยู่